เด็กอาฟันนี่คิโช
เฮ้ยแกะอะไรคนละกล่องคนละกล่องเลย โอ้โหนี่
ช็อกโกแลตไดโนเสาร์
วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตไดโนเสาร์ก่อนนอน เพราะว่าอะไรต้องทำก่อนนอนเลยครับ
เออไม่รู้อ่ะ
เอ้าไม่รู้ได้ไง เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเราจะได้กินช็อกโกแลตใช่ไหม
อ๋อใช่
ใช่ ตื่นเช้าขึ้นมาเราจะได้กินช็อกโกแลตในรูปไดโนเสาร์ เรามาแกะกันเลยข้างในเขาให้อะไรเรามาบ้าง
สติ๊กเกอร์ เออ สติ๊กเกอร์ เท่
อะไร
เขา
ได้อะไรครับ
เขาให้แม่พิมพ์
อ่า เขาให้แม่พิมพ์ไดโนเสาร์มาเพื่อให้เราทำช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แล้วก็ให้ช็อกโกแลตมา
แล้วก็สักลาย
ฮะ ในของเด็กได้อะไร นี่เลยนะ ของเด็กฮะเป็นอะไรเนี่ย ทีเร็กเหรอ
อ่าน้าได้สักลาย
อะไรนะ
ของน้าไม่ใช่ทีเล็กของน้าเป็นฟลอสแรปเตอร์
โห นี่ได้แผ่น แผ่นสติกเกอร์สักลายด้วยนะ
ของน้าไม่ใช่ทีเล็กของน้าเป็นฟลอสแรปเตอร์
นี่เขาให้ช็อกโกแลตมาคนละ คนละสามแท่ง นี่เลยนะช็อกโกแลต แล้วก็แม่พิมพ์ เราจะมาเท เราจะมาบีบช็อกโกแลตใส่ในแม่พิมพ์ไดโนเสาร์ใช่ไหมเด็กครับ
เราต้องการน้ำอุ่น
หูของเด็กบีบแล้ว นี่ของเด็กบีบแล้ว ของเด็กบีบแล้วนะ นี่เลยเออ วิระวังนะเด็กระวัง บีบแล้วนะ อื้อหือบีบแล้ว เอ้า เด็กอย่าเพิ่งกินดิ เราจะให้มันเป็นช็อกโกแลตก่อนให้มันแข็ง เราจะเอาไปใส่ช่องฟรีซกัน นี่เราจะบีบลงไปในถาดไดโนเสาร์อย่างนี้เลย เอาเด็กเด็กอย่าเพิ่งกิน ยังไม่ถึงเวลากินเลย อืม บีบแล้ว สงสัยเด็กฮาต้องบีบให้น้องด้วยแล้วแหละ น้องบีบไม่เป็น
ปีปิ้ง
โอ้บีบเป็นเหรอ นี่ว่าระวังมันติด ติดแล้วกินเลย <laughs> เอา
อร่อยเหรอ
อร่อยสิครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันแข็งเป็นช็อกโกแลตรูปไดโนเสาร์ก่อน โหเด็กได้ไทรเซราทอปนะเด็กอ่ะ
มาได้ฟลอสแรปเตอร์
มันเหนียวนิดนึง เราจะต้องระวัง เด็กฮาไปไหน ของเด็กฮาเสร็จแล้วเหรอ ไหนดูหน่อยโหเลอะเลย เลอะเลย
ยังไม่เสร็จ
อ๋อ ยังไม่เสร็จเอามา
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
เออเร็วของเด็กเร็ว เราจะได้ดูตัวไดโนเสาร์ เป็นไงบ้าง เด็กครับ เสร็จหรือยังครับ เด็กถึงไหนแล้วเด็ก เด็กยังเป็นก้อนเหนียวอยู่เลยเนี่ยเร็ว จะได้กินไหมเนี่ยเด็กจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่เสร็จ
ฮาร์ปเด็กฮาร์ปน้องเราจะได้กินช็อกโกแลตไหมเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ย โอ้ยเล่นแล้วเล่นแล้ว มาเร็ว
เสร็จ
เสร็จแล้วช็อกโกแลตของเรา
ไอ้ฟอย
นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะเอาไปใส่ช่องฟรีซแล้ว พรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกัน
ไม่เยอะก็ จิจิเกอร์
นี่ไปเร็วเด็ก นี่นะ หน้าตาแบบนี้ พรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูตอนที่มันแข็งเป็นช็อกโกแลต
หยุดหยุดก่อน
อะไรครับ
อยู่ข้างล่างก่อน
อ๋อเขาให้ดูข้างหลังเหรอ
โอ้ดี
อ๋อ ดีไหม
ได้ทำได้
ทำได้ เอาไปใส่ช่องฟรีซเลยครับ
ไม่เสร็จ
โอ้ย ของเด็กไม่เสร็จ โอ้ทำทำให้เด็กด้วย เอาของเด็กฮาไปใส่ช่องฟรีซก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนไปโรงเรียนเราจะมากินช็อกโกแลตไดโนเสาร์กัน
กิน
นี่อาเก็บพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกัน
น้องได้แต่
ของเด็กเอาแบบนี้เหรอ
น้องได้แต่ขา
ของเด็กเสร็จแล้วเหรอ
ของน้องได้แต่ขา
เอาไปเร็วปิดปิด ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันนะครับ โอเคไหม เราจะได้กินช็อกโกแลตตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน เว้ย เด็กครับ ได้เวลาไปดูช็อกโกแลตเราแล้วเร็วก่อนจะไปโรงเรียน เราไปดูช็อกโกแลตเราเร็ว มันจะแข็งหรือเปล่า
เห็นนัดดูแล้ว
แข็งแล้วใช่ไหม มา มาแกะใส่จานดู ของน้องเราแกะไหมอ่ะ
ยังไม่ต้องแกะหรอก
ของน้องไม่ต้องแกะนะ
รอให้น้องตื่น
เดี๋ยวให้น้องมาแกะเองนี่ของน้องนะ เฮ้ย เด็กครับ ขาไดโนเสาร์ไปไหน เสร็จแล้วเหรอเนี่ย นี่คือไดโนเสาร์ช็อกโกแลตของเด็กครับ เด็กครับขามันไปไหน
ไปนะ
เด็กครับไปทำอะไรมา เฮ้ยมันเละไม่ต้องเอา อันนี้มันเละ
ใช่
อันนี้มันเละมากเราไม่ใช้
รอ
เราจะกินแค่ตัวไดโนเสาร์ นี่อาชิมดูสิครับ ได้เวลากินช็อกโกแลตไดโนเสาร์แล้ว
อร่อย
อร่อยไหม <laughs> มันมันขมไหมครับ
ขม
ขมเหรอ กินตรงไหนมันน่ะ กินหางมันเหรอ กินหางมันเหรอ อืม นี่ เหลือแต่ตัวแล้วนะ เอาไปกินปะมาเอาไปกินแล้วก็ไปโรงเรียนเลยปะเอาไปกินด้วย ปะบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ